ไปใส่อันมันก็เห็นเปล่าเนาะ
มาดาม
เออใส่
ประจำตัวเราเสียแล้วหรือยัง
อันนั้นใส่ใหญ่กว่านี้ใส่ เอายังก็เอลบ่เอ้ย
ใส่ยังนะน่ะ
ใส่แอล
L
เอาเอ้ย
เมืองน้ำ
ตัวนี้
เออพอดีเด้อเจ๊ไปเด้อ
พอดีแล้ว ผูกไปทางกูเด้อ
พอดีบ่
เกิดเรื่องเกิดราว
เอลบ่ นี่เอลพี่
เปิดแล้ว
สวัสดีค่ะ
พอดีนะ
มันใหญ่อยู่
พี่น้อง
นี่คือบัตร
แล้วนะ
เอออ้าวเจ้าก็ใหญ่ปานนี้
ประจำตัวของเรา
ใหญ่เลย
ใช้ได้รวมกันได้หรือเปล่า
แสดงว่าเอฟมี
ไง
มันจะเบิดอายุ
แต่เฮานี้
เออซับเฮาน่ะเอฟ
แล้วจะบอกเบิดแล้วบ่จ๊ะ
เด้
แต่เอ็มนี่นะลุงขาวนี่นะ
มันเบิดอายุแล้ว
เราก็ยังพอดี
10 นาทีเดือน 11
ซ้ำห้องไอ้ขาวนะพอดีงาม
เอ็ม
ห้องมืดกับสีเอล
แสดงว่าใส่การบ่ได้
เอ็มหนูก็ใส่ได้คันปก
มาลองเบิ่ง
นี่เอ็มก็มี
เอ็มมันผันหัก
คันมันปกช่วงนี้หนูน่ะได้อยู่
นี่เอ็มนี่
นี่เด้เอ็มนี่เอล
เอ็มมันบ่ฮาดเอ็มนะพอดีงาม
เอาใส่เป็นทีมใส่มือบุญ
งับออกไปอีกไหม
มันต้องได้ไปเปลี่ยนเลย
มือบุญมือบุญใส่บัตร
กระบุญก็ไม่ได้ว่า
มาหาหมออีกแล้วพี่น้อง
มาหมออีกแล้วหอบสอง
มานอง
ลืมแหละ
ป่วย
มาหาด็อกเตอร์ใหญ่
เว้นบอกน้องบอกหนุ่งว่ากินซีน
มือ13 ขำนะ
ท่านหมอ
กินไข่
มือ 13ขำ
ใหญ่
เฮาลืม
นะ
อืม
เพราะว่าขอพินไปเถื่อที่สามมาเด้เนาะเมื่อนั้นนะ
ว่า เออ แม่น
เอาคอให้เนาะ ตื่นสมามือใหม่แล้วก็สิได้เกาะกันอันนี้เลยดี
เออเจ้าเว่าอยู่
เอาผัดบริกรอกยังบัดนี้
มันต้องได้
เอาผัด
เราส่งไปแล้วล่ะก็ต้องได้มากรอกเป็นตัวยืนยันตัวนี้
เออ
อืม
เอาผัดบริทำเรื่องหยังเลย
เออตื่นมาแล้วให้กอกเด้บอยแล้วบอกเฮาอยู่
สัมพ่อจังหวะมันลายมือแท้ลายมือแท้
เออ เฮาก็ลืม
ก็ยังว่าสมองแบบว่าเลอะเลือนนะซุมื้อนี้แบบ
เฮาก็ลืมจะบอกอยู่เจ้าตื่น
พอดีตื่น
สบายดี
มาต้องได้กอก
เช้ามาปุ๊บก็เห็น
พี่น้อง
เลย
อีเมลตัวนั้นมาเลยอีเมลที่มัน
โอ้เพิ่นสิได้เงินแล้วบ่นี่
โอ้ยได้แล้วได้
ยืนยันไอ้ที่ส่งเทื่อที่สาม
เฮาเอามามันหักปิดการสั่งรายได้
นะเฮาก็บ่ได้ดำเนินการหยังเลยนะความหมายว่า
เขาให้ได้
ว่าแล้วเพิ่นก็บ่
มันปิดแล้ว <laughs> บ่สนใจมันมาปิดแล้ว
โอ
สนใจแต่ลงคลิป้แต่อย่างอื่นบ่ได้สน มีแต่ลงอย่าง
อืม
ยังลุยลงคลิป
เดียวอ่ะเด้
มีปัญหานิดหนึ่งพี่น้องเอ้ยก็เลยมาแก้
อย่างเดียว คิดว่ามันสิบ่มีปัญหาหยัง
แต่ว่ามันต้องอัน ขั้นตอนนั่นนี่
ขอภาพมุมกว้างก่อนพี่น้องเอ้ย
คัน บ่เป็นแนวนี้ก็บ่ฮู้
หมอบ่ต้องเอามุม
เอาว่ามุมกว้าง
นี่ล่ะ ประสบการณ์แท้ๆแหละนี่แหละ
มันสรุปปีนะ
คงไห
อ้าวสุดแล้วแต่ท่านหมอเพิ่นแหละมัน ได้ผ่าตัดหรือสิ ได้ก็ได้
ผ่าตัดด่วน
โทษผ่าตัดด่วนแล้ววันนี้
ซับสไครบ์
เพื่อแผลสิหาย
3.3 อิน
สีนี่มันบ่อยากเด่นปานใดเอื้อยหนูว่า
เนาะ
นะ
เด่นอยู่
ก็งามอยู่
มันก็งามหัก
หัวหน้าใส่เราคืออะไร
เงินตะบันนะบ่ใส่
<laughs>
ไปเต้นบุญบ้านโคน
แม่ได้เว้นอยู่
เอาเสื้อทีมอัน บานาโบ
บ่คันใส่บ่สุคนสิงาม แต่นี่แล้วมันบ่แจ๊ดแฮงมันก็บ่แจ๊ดตา
เออมันสรุปปีนะ
เออมันก็เด่นอยู่ว่าเรื่องเด่นนะ
เป็นคลิปท็อป
งามอยู่
เห็นอยู่จ้ะอีเมลอันสรุปปีอันน่ะผลงานน่ะนะ
ท็อปเฮานี่เนี่ย
ก็ลาวเนาะ
ต่อลงไปบ่ 2 ล้านปลาย ครับ
ทำเด็ดชมพู่แหล้ว
ทอง
สีดีบ่
ว่าจะได้
สีกระจอกนะบ่
บ่อันนั้นมันอันน่ะ มันบางเกินไปสีนั้นน่ะมันอันสว่างเกินไป
ชมพูสีที่เหลือนะ
ชมพูมืดมืดติดๆ
บ่าวของลาวสีชมพู ครั้งแรกพอดีมาสีเขียว ที่ต่อมาสีชมพู
แผนว่าสิสร้างช่องเพิ่มแต่เดี๋ยวนี้ สำรองไว้จักช่องเบิ่งก่อน
โอ้
โอ้ อ้ายเลาคือดุขยันแท้
มันบ่เป็นหยังดอก
ถ้ามันได้นะคือเร่งเอาอะมันได้ให้รายได้มันเข้าก็ลง
ช่องเดียวหามันได้หั่น
คันเฮาลงคลิปแบบต่อเนื่องหลายๆเรื่องบ่ได้ 3 คลิปต่อมื้อ
ในด้านในเหตุมายังบ่ทันฮอดปีนี่นะยัง
นั่นแหละ
ได้เงิน
มันรายได้มันก็ขึ้นเลย
เอื้อย
ช่องเดียวก็ได้
เงินตั้งหลาย
เอื้อยเลาสิออกรถ
ต้องเอาซองเอาสามดอกมัน
ออกรถ Vigo แล้วเดะเนาะปีนี้น่ะเนาะ
สาธุ
คือว่าอืดกระดอก
ไปได้ไวๆแน่
อ้าว
มัน
อ้าวแม่นบ่ได้คิงมันได้แต่คิงมันก็เอานะเนาะปีนี้น่ะ
อะไรก็ขิงมัน ไทยเนาะเป็นเพไทยเนาะถ้าแม่นเฮาสั่งมาแต่เวียงนี่
ตะกี้สร้างมาแต่เวียงได้
บางบาง
ว่าจะสร้างโตสร้างแล้ว
อัด มาแต่ไทยบ่น่ะ
บางแบบนี้แหละ บางแบบนี้แหละ
แล้วก็ผ่ามาส่งปลายทางมา
ต่างประเทศ
บ่ได้เล่าเจ้าโตผู้เราเฮ็ดให้ได้เรามาส่ง
ฝาก ไม่เห็นฮอดยังอุ่นอยู่นี่นะ
ฮักก็มาเช้านี่
สปอนเซอร์สปอนเซอร์ผู้ใหญ่
ก็มาฮอดหัวหน้า
ตลาดเตา
ใจดี
เลยนี่ไปลัดเอา
เจ้านี่
อันนี้คือเสื้อเอื้อยคนงามเราพี่น้อง
มื้อเช้านี่ ไปลัดเอามื้อเช้านี่แล้วก็มาเลย
คือบ่
พอดี
เจ้าของอัน
รายงานคือบ่รายงานตัวอันนั้นน่ะ
เลย
FC ผู้เพิ่น
สปอนเซอร์เพิ่นซั่น
อันเฮ็ดไทยนั่น เรามาส่งให้อยู่หน้าเปิดกอก
แล้วมาส่งให้ฮอดหน้าหอยกอ
หน้ากอกก็ส่งต่อ
อยู่ใช่อันนั้นนะ
ทั้งเฮ็ดทั้งมาส่ง
คุณพ่อ
เรามาแต่
แม่นเพิ่นนั่นใจดีครับคุณพ่อก็ได้
อำนาจ เดี๋ยวเขาจะไปส่งเพื่อน
คุณพ่อผู้ใหญ่ใจดี
ค่ะ
ใจดีเนาะ
จากอำนาจ
สาธุบุญมา
ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ
เบิดมื้อหนึ่งเราก็ได้เฉพาะเหยียบเสือ
คุณพ่อที่อันเอาของขวัญมาตอนว่างานนั้นประมาณนี้ล่ะวะ
เออที่เราแจกตู้ชุมเฮาอันเดียว ได้คู่คนเหยตู้นะก็ได้
โอ้ย
เท่ากอบบ่ได้ไปได้ก็ฝากมาให้
บ่ได้แต่ผู้ขาบ่ได้ไปไปอยู่หาอยู่คนละหม่อง
บ่ได้ลืม บ่ได้เลยลุงขาว
มื้อนั้นเอาลูกไปนำก็เลยมันยากเขาสิตู้ลงไปหาพวกเพิ่นอยู่คนละจุดนะพวกเพิ่นน่ะอยู่หม่องเขาพาเรือ
มันเหลือได้หน่วยหนึ่งนะ
แต่เฮาบัดอยู่เหนือขึ้นมาพี่
เฮาลืมลุงขาว
เลยบ่ได้หยังซ้ำ
เฮาก็บอกอยู่ลุงขาวไปเฮาเราลืมมัน
ลืมกันเซย
เพิ่นแจกกันอยู่ไสน่ะ
แจกอยู่ในงานบุญ
อยู่ในงานสนุมานในงานบุญส่งเรือสนุมานเด้
โอ้บังได้หั่นน่ะ
แต่คันเจ้าอยากได้ก็ในงานเฮาก็ยังมีหั้นเด้เอ้า
เพิ่นพวกเพิ่นน่ะลัดกันมาหั่น
ตู้ใหญ่บ่
ง้อยอยากได้หั้นแหล้วเขาอยาก
ตู้ฟังเพลง
ตู้เพลงตู้น้อย
ได้ครับ
เจ้าบ่มีฟังบ่เดือนน่ะ
บ่ได้นี่ มันตู้หน่วยตัวข่อยซื้อน่ะมัน
มีอยู่ หามันได้แต่เชื่อมบลูทูธมีและโตน้อยน่ะเดือนน่ะ ของเฮาได้สองหน่วยอยู่
ยืนยัน
เฮาได้ตัวใหญ่กับตัว
กำลังกรอกยืนยันตัวตนเพื่อสิได้เงินจาก
เอาหน่วยน้อยแล้วมาปั่นกัน
YouTube มันไม่ใช่ง่ายๆนะทุกคน
เออเขาเจ้าอยากได้เจ้าก็หน่วยน้อย
ใครบอกว่ามันเรื่อง ง่ายคะ
ไม่ใช่เรื่องขี้ๆนะ
ไปหาก็คิดว่าสิเฮ็ดก็ต้องตัดสินใจดีๆติ
บ่ขี่แหละ
<laughs> คันบ่มักอีหลีแล้วแม่นใจบ่ให้อีหลีแล้วมันเฮ็ดบ่ได้
ต้องเอาใจใส่อีหลีใด
คันใจบ่มักบ่ได้แล้ว
เออ
พอดีมันดำขืนมันต่ำบ่หรืออะไรมันถอย
สร้างตัวนั้นจะไปเฮ็ดเฮือน
ผู้ลางคนเห็นนั่น เขาเจ้าได้เงิน YouTube สิเข้าใจว่ามันได้ง่ายๆ
ไม่ยังตำน่ะยัง
มันก็บ่แม่นเรื่องง่ายคือว่าหั้นแหละ
ดับ ซูนเซาเซเลย
มันบ่แม่นเรื่องง่ายๆ กว่าสิได้มันมา
โอ้
แต่ละอย่างไผว่ามันง่าย
เพิ่นสิสอยดาวได้มันลอยอยู่อากาศของเงินก็ได้
อืม
ไปซอยได้ซอยเอาเพิ่นว่าแหล้วเงินมันลอยอยู่อากาศ
แม่น XL นี่มีตัวเดียวนี่บ่ XL
สุปานีนะยังบ่ทันฮอดปีแล้วมาเฮ็ด YouTube นี่
ปีปลายแล้วจ้า
ปีกว่าแล้ว
สองพักเนาะ
ปีปลาย
ปีปลายแล้ว
กับปีปลาย
ปีกว่าแล้ว
แม่นสิบ่
ปีเท่าไหร่
ของเฮาก็ยังปีปลาย2ปี
เอาในตี3 ปี
หน่วยของเฮาน่ะปีจักเดือนแล้ว
เลาเฮ็ดตั้งแต่บ่จักกับเราคุณอาว
แม่เอื้อย
ฮะ
กูห้องช่องพอแขกยังปีปลายเนาะ
ปีปลาย
ยัง
โทรศัพท์เครื่องนี้
หาก็ได้
เออปีปลาย
นะปีเก้าเดือน
เฮ็ดตั้งแต่บ่ทันรู้จักกับเราแล้วเฮ็ดช่องน่ะ
แม่น
ตัวนี้นะปีเก้าเดือนแหละ
เฮ็ดมาระยะหนึ่งแล้ว
ตัวนั้นตัวสองตัวนั้นน่ะเนาะ
หลังจากช่องเพิ่น หลังจากช่องเพิ่นมีปัญหาเพิ่นจึงได้มานะ
เนาะเฮาจะได้ตั้งใหม่อีกเนาะ
เพิ่นอาจจะได้ตั้งช่องให้
ถอยออกไปอีกนะ ให้มันได้มุม
ยับเข้าไปอีกเอื้อย
ยังบ่ทันเบิ่งเสื้อซ้ำจักขี้ร้ายหรืองามเนี่ยมันปวดหัวอยู่นี่
เดี๋ยวเฮาเฮ็ดตัวนั้นแล้วก่อน
ตัวร้าย ตัวร้ายเสานี่นั่งเสีย เสาสูงอะไร
น่ะมีแต่
บางนั้นนี่นะซุเพิ่นเว้าเรื่องเสื้อนะก็ยัง
L ได้ ก็ยังเลย
แบบมันเข้าหูแบบว่า จนบ่มีสมาธิ
สมองก็สิ สมองสิมาเสือพี่
นี่ส่งไปมันก็ได้แล้วมันก็เคี้ยวจืดขึ้นมาแบบนี้
สาธุแล้วให้มันเขียวเนี่ย
มาอย่างว่าโอ้
เกินจังว่าผู้การแล้ว
บ่เขียวแล้วนอนบ่หลับแล้ว
บ่เคี้ยวมันสิไปไส
ตอนนั้น
บัด
ว้ายจนคิดว่าคันแก้บ่ได้เนี่ยโอ้ยสิได้ลา YouTube จังถาวรแล้วบ่อยู่ในใจ
ถ้ามันได้ยายเฮ็ดได้บ่นั้น
ผมโทรไปปรึกษาหมอหนองทรายอีกโทรไปหาอาจารย์ปี
ของเฮาได้ลูกชายเฮ็ดบ่ผ่านพ่อเฮ็ด
มันว่าเบิ่งฟังเบิ่งอาการเนี่ยเฮาว่ายันมัน
พ่อเอามาเฮ็ดก็ยังผ่าน ช่องลูกชายเอานะ
ติดคดีหนักเด้
นะ
ว่ะ
แทนที่ลูกชายได้สิ
เรียบร้อย
บ่
ผ่าน
ขึ้นเขียวแล้วเด้อค่ะขึ้นเขียวแล้วขึ้นเขียวแล้ว
ยังบ่ทันเขียว
อ้าว
ถ้าบ่สิเขียวไวแท้หาก็เฮ็ด
<laughs>
หากระส่งไป
โอ้
คือมื้อนั้นได้จอบอยู่คือบ่เขียวจักเทื่อเนาะ
มาหา มาหาด็อกเตอร์บ้านสีเขียวมันก็ต้องสีเขียวตัวเนาะ
อันมื้อนั้นน่ะของเฮาลืมมันเฮ็ดอันนั้นเนาะอัน
โอ้เสียงรถยาย
ตอนมื้อนั้นมันต้องได้กรอกอันนั้นเขาอีกเด้หัวหน้าบอก
เราจะมีหอบ3เด้อมีหอบ2ขอให้สำเร็จตาม
มื้อนี้
จุดประสงค์
นี่เด้ส่งมาให้เรียบร้อย
แน่มื้อนั้นบ่ได้ส่งเด้อ
นะของบ่ทันกรอกยังบ่ทันมีโอกาสสิกรอก
โอ้จะส่ง
ก็เมื่อกับพอดีเพิ่นก็มีแต่ไปงานบัดนั้นเนาะ
เจ้าได้ไปงานเด้
มาก็มาเฮ้ย
อดไปงานต่อบัดกูเรื่องของเรื่องก็
ก็บ่มีเวลาได้มาแล้ว
เฮาก็แซดถามอยู่ว่าเขียวและเฮ้อว่ะ
สิบ่ได้มานะสั้นก็มาแต่มื้อนั้นพู้นแหละ
ยังแดงอยู่คือเก่า
มื้อนั้นนะมื้อนั้นนะเฮาบอกว่ามื้อต่อมาจากอันนั้นบ่
มาก็มาแต่เช้า
เจ้าก็บอกเฮานี่แหละเฮาลืมเฮาก็เล่าไปงานบัดนี้นะ
ผู้เฮาผู้บอกเนี่ยเฮาลืมได้เฮาลืมคิดในตอนนั้น
เจ้าบอกเขาแล้ว
ตื่นมาเฮาก็เห็นคอเฮาก็เห็นอันนี้อันนั้นอีเมลเขาตัวนั้นแหละตัวที่มันอันหับที่นั่น
ลุงน่ะไปงาน
ตอนนี้นะมันยังแดงอยู่เดี๋ยวนี้มันก็หายไปจังหน่อย
เขาส่งไปล่าสุด
ฮะถ้าจนมันหายสิจังมือ จะเป็นสีเขียวจะเมื่อได้
บ่ได้ฟ้าวแล้วมื้อนี้น่ะเนาะ
เออ
เออเบิดมื้อ
ไปผ่าแล้วมื้อนี้นะนอนแฮมพื้นก็สิผ่าแล้วมันบ่ขึ้น
มันไม่เขียวแล้วไม่ต้องมือ
นอนแฮม
อีเวนมึงก็เอาเต็งลงมากลางนอนนะฮะ
เออสิพานอนตูบน้อยนั่นแหละอ้ายเอ้ย
เออนั่นแหละ
หนุ่มราชวงศ์สิมาลงอยู่ในนี่บ่ท่านี้ห้างนี่บ่
แม่นแหละ ลงประจำอยู่แล้ว
โคศกราชวงศ์พี่น้องเอ้ย
นี่
ไปใช้ก่อเสียงยังก็ยานี่นะ
มีโอกาสได้ไปเที่ยวกันนั่นเด้อไปเมืองโขง
เมืองโขง
อืม
ไปเดี๋ยววันที่7ที่จริงนะเซฟนะมีแต่อันคืนที่7และที่8 วันที่
โคศกบ่เจ้า
ตอนกลางเว้นอันวันที่9แล้วเฮาบัดนั้น
เออเจ้าน่ะเป็นนักร้องแล้ว
ภาคเรือ นะเพราะงาน
อืม
ไปนำกันน่ะ
มันแข่งเรือเด้
บ่
บ่
เออ
คนละวง
ร่วมงานกันทำนั่นก็บ่ค่อยได้ร่วมงานดอก
บ่ค่อยสิได้ร่วมได้ซ้ำน่ะ
นะลางเทื่อก็ได้อยู่
จนจะมีโอกาสได้ร่วมงานอิเล็กโทรนกันเทื่อนึงว่าซั่นซะส่วนเฮาน่ะเป็นโฆษกประจำอยู่วงดนตรีราชวงศ์
โดย
คันอิเล็กโทรนน้อยเฮาขาดอันโคศกเราจังได้ไปนำ คือวงอันหนุ่มโสภาคี
วันนี้วันที่14 15อยู่วังแคนเมืองละครเพ็งกับงานบวชแข่งเรือกัน
ไป
หากสิบ่ได้ไปบัดนี้ค่างานแข่งเรืออยู่บ้านเฮือนอีมันมื้อเดียวกัน
ราชวงศ์แต่เก่ามาเฮือนหินเนาะ
แม่นๆแต่หลายปีคือหลังแม่นแหละแต่บ่ทันมีวงเสียงสวรรค์
แต่หลายปีแต่ก่อน เคยเข้าอยู่สองปี
เสียงสวรรค์สาวแป้งนี่บ่ทันมีตะกี้แต่มนไซบ่ทันมีอยู่เขตนี้
ราชวงศ์นะ แล้วยุบไปหลายปีอยู่
เอาง่ายๆคือเป็นวงดนตรีที่ มีชื่อเสียง
เก่าแก่เนาะ
มาหลายปีแล้วว่าซั่นแต่บ่ต่ำกว่า30ปี
โดย
เมื่อก่อนเราก็เฮ็ดเวียกอันเป็นโฆษกอยู่สถานีอันแขวงสะหวันนะเขตนี่
แม่นแต่ซุมื้อนี้ก็ยังออกอากาศอยู่
อืม
คลื่นอิหยังก็อ้าย
คนบ่ได้มาคนบ่ได้ไปจัดสดแต่ว่าเสียงยังออกขึ้น 100.7 FM 100.7ของแขวง
คลื่นหยัง อ๋อ
10 มา
เพิ่นเฮ็ดอัดไว้
11 โมงแม่นแหละเฮาบันทึกไว้
เสียงน่ะยังออกอยู่เดะนี่
แม่น
บ่ได้เฮ็ดสดอัดไว้
แต่เป็นว่าอยู่บ้านเฮาถ้าฟังได้
เอาแต่เสียง
อัดเสียงไป
บ่ฮู้ว่าอยู่ฟังได้บ่ได้จังได๋
แต่ว่ายังจัดอยู่แม่นบ่
แม่นก็ออกอากาศทุกมื้อ แต่เฮาอัดเสียงแล้วส่งไป
หากบ่ได้ไปนั่ง
10 มา 11 โมง
มีแต่โหลดแอปมาแล้วก็ฟังในโทรศัพท์เอา มันรับได้อยู่ แอปวิทยุหั้นเดะ
แต่กี้ยังว่าฟังวิทยุ
100.7ตะกี้แล้วแม่นประจำอยู่100 จะนา
100.7 เมกะเฮิรตซ์
2วันทำการมัน
103
ฟังได้เฮาน่ะคันนอนนานล่ะฟัง
บ่ มันบอกว่า2วันทำการ
นอนอยู่นาล่ะฟังวิทยุอัน ตะกี้นอนผู้เดียวน่ะแฮ่งฟังจักมันมอดจักมันดังหยังบ่จักหลับไปนำฟังไปนำ
ประมาณ2 วันมันวันทำการ ถ้ามันบ่เขียวมื้อนี้ก็มันก็สิเขียวอยู่ภายในอาทิตย์นี้นั่น
อืม2 วัน ถ้ามันบอกก็2 วันก็ได้
เที่ยวแล้วก็ไปงาน
ต้องกรอบไปเบิ่งดิ
เขาเจ้าซ้อม
อัพลงหลายๆรถคลิปนะ
ซ้อมฮ้อนแน่เนาะ
เสียงสดเสียงบ่สดก็ลงลงลง
คลิปสั้นคลิปยาวลงนำไปโลดนะ
เออคลิปสั้นคลิปยาว
โลด คลิปสั้นก็ลง
อ้ายไว้หลายอยู่
คลิปสั้นก็สำคัญ
หนูผัดบ่ค่อย
ลงเป็นอยู่แต่ว่า
เลยคลิปสั้น
ลงคลิปสั้นหนูนะ
ไม่ได้คลิปสั้น
เป็น
บ่ 3-4
มันก็
ลงอยู่
นาทีในเพลงอะเด้ก็ลงหมดแล้วนะ
เออ เออคลิปสั้นอยู่ในอัน
ลงอยู่คลิปสั้นคลิปสั้น
บ่3 นาทีคือเพลงเดียวอันเด้ความหมายคือว่า
เป็นเพลงเป็นเพลงก็ได้
เพลงก็ได้ลงโลดก็ได้หาแต่ห้อง
จะไปในงาน อั่น เพลงใดบ่ติดแล้วก็
ค่ะ
เฮาก็ลงแบบนั้นแหละส่วนหลายนั่น
เออ
ช่วงระยะเคลื่อนไหวกับวงดนตรีก็ลงมีแบบนี้
พวกงานเฮาหลายอยู่แล้วช่วงนี้เนาะ งานคืองานชุมเจ้านี่
กำลังดีลงานให้กันพี่น้องตอนนี้
งานโฆษกหลายกว่างานวงอิเล็กโทรนเดี๋ยวนี้นะ
บ่แม่นดีลงานให้ หยังเกาะน้องใหม่และน้องเก่า
น้องเก่า
2 ปีแล้ว
เก่าเก่ากึกเลย3 ปีเลย
สามละสามเลย
โอ้ย3เลย
ทำบริเงินสัก
3หรือบ่
3 ปีแล้วนะเฮ็ดเดี๋ยวส่งมัน
จานสุบรรณ
เอาก็4 ปี
จานสุบรรณนั่นเท่าไรล่ะ
2 3 ปีคือกัน
เออ
ลูกชายอะ
ปีที่3
70แล้วเขาบอกเพิ่นว่าเร่งให้ไวๆให้มันได้ช่วง
เดือนได้เหรียญเดียวสองเหรียญเพิ่นน่ะ
เฮ็ดไว้
เขามีกำลังใจเด้เพิ่นน่ะว้ายน้องว่าเฮาก็นั่นคือกันนั่นแหละว่ะ
จารย์สุบรรณอยากถอยเลย
ลกกาอยู่เบิดลกกาเบิดปีเบิดเดือนเดือนน่ะได้เหรียญหนึ่งของเฮาก็ได้
อันภูมานำกันนี่ได้จ้ะผู้หญิงนะผ่านมาหรือเปล่า
รอมันไปอีกเด้อ
สิมีไผ
เอ้ามี2 3 2ขนาด
ในคิวนั้นยัง
ประมาณบ่เฮิงเนาะ
เจ้ายังใครแล้วมันมีโอกาส
ใกล้เสร็จแล้วค่ะ
ท้องเด้ได้ลูกแล้วก็หยุดเปิด
ก็มี
น่าจะถ่ายตอนได้ลูกตอนได้ลูกนะ
ท้องตอนนั้นลูกของวิวดี
เออ
คือว่าเพิ่นแจ้งมาแล้วเนาะ
ท้องเราบ่ได้ถ่าย
ก็แม่นตอนก็แม่นถ่ายตอนเจ็บท้องนะแห่งกัน
แห้งกระปังพุ่งกระฉูด12
ก็แล้วไปที่เรียบร้อยพี่น้องจ้าเบิ่งเสือแล้วบัดนี้
เอา
บ่ได้ยกให้บ่ได้
แล้ว
งามเนาะ
ไปเลือกว่าจะเอาไส้ใด
งามงาม
นี่มีใส่หนึ่งเฮาอันนี้จักเราสิใส่ได้
มีพิเศษนะของบ่มี L
อันนี้นะของเจ้าใส่
คือว่าบ่บอยเบอร์ L นะ
เออพอใส่ได้อยู่ตัวนี้นะ
ใส่ให้เบิ่งแน่
เออนู่นน่ะเบอร์ M เอ้ยเอ้ยดูสิใส่เดี๋ยวนี้เลย
ใส่ให้หนูหน่อย
ใช้เบอร์ M ตัวบอยจำมัน มึงใส่ได้
กี้
ใส่ได้อยู่
เบอร์ S นู้นก็ใส่ได้เบอร์ M นู้นก็ใส่ได้หุ่นนู้นน่ะหุ่นเบอร์ S แต่ว่ามันน้อย มันใส่แล้วมันบ่ปกช่วงล่างหนู
ใส่ได้อันนี้นะลูกค้ายังใส่พอดีงาม
ใส่ M น่ะได้
M ไหน
M บ่
ใส่เอื้อย
อาเทน
ได้หั่น
แต่ว่าคัน
เบอร์ M เข้ามาสอง
ใส่
คันเบอร์ S น่ะมันอยู่เทิงพี่
ใส่เอ้า
อันแล้วตัวใหญ่นี่นี่นี่
บ่แม่น
เอาบ่ใหญ่ตีนี่นะ
นี่เบอร์มัน
ยังใหญ่กว่านี้อีกอยู่
XL เลย
เอา L บ่ใหญ่บ่มันบ่ใส่ได้อันตัวใหญ่นะ
มักตัวน้อย
เบอร์ L อะไรให้เล่านะ
เบอร์เดียวกับเจ้า
เออผมเอามาเพื่อไว้อยู่
ใหญ่พ่อบ่จักซะ
หามุม
บ้านนายเพ
โอ้ยสิเอาตัวนี้แหละให้มัน
นี่เฮาอะพอดีแล้ว
เฮ้ยบ้านเฮานี่แล้ว มันสิเพน
เพลละบ่
เพราะว่าเราสิสูงกว่าเด้เนาะมีเราสูงกว่าซุมเฮาสูงกว่า
11 สบายดีสบายดี
ขึ้นบ้านสีเขียวนะ
สบายดีเพื่อนๆ
ใส่ได้ของมึงนะ
ใช่ได้ไหม
อะไรไหม
เอานะแม่
ชื่อนี่ดูในไหน
เอากลับมาให้เจ้
ทีมงานใส่เมื่อบุญบ้านคุณอา
เออเบอร์ L น่ะตัวใดก็ได้
เอา L บ่เอา L นี่นี่เอา L นี่
ขอบใจหลาย
L
ใส่ L หั่นแหละอ่ะแสดง
นาโมงซิตี้
ว่าน้องเอามาขายที่ตัวละ100
เทื่อ โอ้ยนี่ทีมงานจันบอย ทีมงานบ้านผักสีเขียว
เฮาได้เสมอแหละ
สดใสแบบเพชรนะ
มาขอความช่วยเหลือจากอาจารย์ใหญ่เพิ่นคือเก้าพี่น้องเอ้ย
เฮาบ่ได้เบิ่งก่อน
ใส่เบอร์ M คือกันกับหนูหั่นแหละ
มันสิบ่หัด
มาแก้
L นะมันสิไป
เบอร์ M จะโตเฮ้ย
YouTube มีปัญหาทางด้านการเปิดสาก
สิไปหัดขี้โผมาให้ดิ
ใส่ L
แต่ว่าแล้วจะเอา
ใส่
จะเอา
XL นะ
ใหญ่คือบ่ใหญ่
ถ้าบ่บ่อยแต่
ได้ปีใหม่นะ
เพิ่นว่ารออีกประมาณระยะหนึง
ส่วนไปกินอยู่พุทธ
ไปกินอยู่บ้านเฮา
อย่างถึงประมาณ
คมลำไย
เบิ่งคักๆก่อน
จะหาบ่อนสัญญาณ
มื้อใด มื้อใด
สาวสุปนี ศรีแก้ว
เฮ้ย วันที่ สบายดี
วันที่ 10 31
พี่น้องเอ้ย ได้ของต้อนของฝากจาก
ไปเคาท์ดาวน์อยู่พุ้นบ่
FC
เอื้อยมีผู้บ่าวอยู่
สปอนเซอร์ผู้อยู่เบื้องหลังในการซัพพอร์ต
โอ้ย บ้านเจ้า
เสื้องามๆ มา
ขออนุญาตเว้าเด้อ ว่าตรงๆ ชายท่าน่ะเห็นหนูละแล่นหนี
มันเป็นอะไร
โซ่ไอ้
แล่นหนี
แล่นหนี
วันนี้
โดย
อันโซ่ด้านที่มีอันเบอร์โทร มีชื่อช่องชื่อหยัง
ก็ลืมบอก
อันนั้นภาษาไทยเหรอ
อ้าว ตัวนี้
เออ ตัวนั้นเป็นภาษาไทยเด้อ
โอเค
โอ้ย ภาษาไทยนะ
ภาษาไทย
เอ้ย ภาษาไทยนะแม่
เบอร์หยังภาษาไทย
ขอบใจทางป้าเพิ่น
ทำงานห้องเพลง งานเลี้ยงบ่ สังสรรค์และรถ
มีชื่อช่อง มีเบอร์โทรติดต่อละเอียดเลย
สังสรรค์และรถ
งามเด้อเอ้ย ตัวนั้นนะ สุปนี ศรีแก้ว ตัวไทยนั่นแหละ
ตัวไทยน่ะงามเนาะ งาม
ใส่หยัง ใส่หยัง ใส่หยัง
บ่ เพราะว่าอันเฮาสกรีนอยู่เมืองไทยแหละ เขาเจ้าสิบ่ฮู้ฟอนต์
เป็นคือเก่าหากบ่ได้
เขาเจ้าสิบ่จักเรื่องฟอนต์
แม่น
เออ ถ้าแม่นเฮาสกรีนอยู่เมืองลาว เขาเจ้าสิรู้จักอันฟอนต์
มันฟอนต์ภาษาลาว ฟอนต์นี่นะ มันบ่
เออ มันมีฟอนต์งามให้เลือก
ฟอนต์ที่ใส่ ที่เจ้าใส่พิมพ์มันบ่แม่นฟอนต์
เออ ที่เขาเจ้าอาจสิบ่ฮู้จักฟอนต์เด้
อันนี้ฟอนต์ตัวมน
เออ มันมีฟอนต์ให้เลือก